Need saving. It's everything I've been chasing.
Here's a oh, shooting chance!
All here for the taking.
Sharp little ball, hits one!
Don't wanna test your luck with me.
This might spell danger.
I think I've had enough disease.
There's the shot!
I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots.
It is!
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me.
And there is your dream ticket, the all-important lead in this all-important game.
I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ คลิปนี้เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แล้วก็ขออนุญาตทำนักกุ้งหน่อยนะครับ เพราะว่านี่เป็นที่มาของชื่อช่องเลยนะครับฟิลิปโปอินซากิเป็นที่มาของ bomzaghi4 นั่นเองนะครับผมฟิลิปโปอินซากิร่างนี้จะเป็น Legendary สี่ ดาวเท่านั้นนะครับ กับทีมทีมชาติอิตาลีในปี สองพันสาม นะครับ เล่นตัวเก่งๆ ค่าพลังสูงๆ มาเยอะแล้ว มาลองดูตัว สี่ ดาวกันบ้างนะครับ คือการ์ดในเกมเนี่ยจะระบุว่าเป็นอินซากิในปี สองพันสาม นะครับผมแล้วก็เป็นอินซากิในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับแต่ว่าถ้าเราดูดีๆจากรูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปโปรไฟล์ในปี สองพันหก นะครับผมที่ทีมชาติอิตาลีเนี่ยเจอกับทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับดูจากชุดแข่งของอิตาลีนี่คือมันปี สองพันหก ชัดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปของรูปโปรไฟล์และกันในปี สองพันหก นะครับทีมชาติอิตาลีเนี่ยถูกจัดว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้นะครับผมเนื่องจากมีผู้เล่นประสบการณ์ในรายการเมเจอร์หลักๆรวมถึงเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นดุจดังกำแพงหินที่ใครก็เล่นผ่านได้ยากนะครับยุคนั้นกุนซือของอิตาลีก็เป็นมาเซโลลิปปี้นะครับเขามักจะใช้บริการกองหน้าถึง ห้า คนได้แก่อัลเบโต ชิอาริโน ลูกาโทนี่ ฟรานซิสโก ตอตติ อเลสซานโด เดลเปียโรและที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสำรองทีเด็ด super sub อย่างปิปโป ฟิลิปโป อินซากิหรือคนไทยมักจะเรียกว่านากุ้งนั่นเองนะครับจากรูปโปรไฟล์ของอินซากินะครับเป็นนัดที่อิตาลีเจอกับสาธารณเช็กในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายอย่างที่บอกไปนะครับผมแมตช์นี้เนี่ยอิตาลีชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับลูกแรกจากลูกโขกของมาโกมาเตลซี่นะครับส่วนอีกลูกหนึ่งแน่นอนครับมาจาก super sub ตัวสำรองฟิลิปโปนากุ้งอินซากินะครับผมลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ยิงประตูที่ สอง นาทีที่ แปดสิบเจ็ดนะครับเป็นจังหวะที่เอาชนะกับดักล้ำหน้าหลุดไปได้ดวลเดี่ยวกับปีเตอร์เช็คนะครับก่อนที่จะแตะหลบไปยิงประตูโล่งๆนะครับทำให้อิตาลีการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับฟุตบอลโลกหนนั้นอิตาลีไปถึงแชมป์เลยนะครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยชิงกับฝรั่งเศสนะครับดวลกันถึงจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นอิตาลีเนี่ยแม่นกว่าคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่สี่นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกของฟิลิปโปอินซากิครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการจะสร้างการ์ดตำนานในเกมเนี่ยคือจากรูปโปรไฟล์จากข้อมูลต่างๆมันอาจจะไม่ได้ตรงเสมอไปนะครับผมการ์ดในเกมบอกว่าเป็นอินซากิอายุ ยี่สิบเก้า ปีในปี สองพันสาม แต่จริงๆรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปโลโก้ของทีมชาติอิตาลีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอิตาลีในปี สอง พันหก นะครับ อินซากี้อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นการเอารูปโปรไฟล์มาประกอบแล้วกันนะครับผมอ่ะสามสิบสาม ปีของอินซากี้อาจจะดูแบบ จะอายุเยอะจนเกินไปนะครับ ขนาดอายุ ยี่สิบเก้า ปีร่างนี้เนี่ยยัง สี่ ดาวเลยนะ ถ้าเอาแบบ สามสิบสาม ปีมาผมว่าน่าจะ สาม ดาว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับอินซากี้ร่างนี้นะครับจะเป็นร่างที่เราใช้ eFootball Point แลกมาได้ทุกคนนะครับผมใช้ ห้าพัน point แลกเท่ากับตำนานตัวอื่นๆนะครับบางคนอาจจะน้อยใจว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ทำอินซากี้สี่ดาวได้ แต่ทำไมไม่รีวิวดิมิเคลิสบ้างเลยครับ ดิมิเคลิสที่มาให้แลกครั้งก่อนเนี่ยก็ ห้า ดาวนะ แล้วก็เป็นของใหม่ตัวใหม่แล้วก็ ห้าพัน point ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาด้วยนะครับทุกคน คือเผอิญว่าสัปดาห์นี้เนี่ย Player of the Week ไม่มีตัวพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แทบจะไม่มีใครขอให้รีวิวตัว Player of the Week เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขยับตัวที่หลายคนอยากจะให้รีวิวมากกว่านะครับ ตามจำนวนมากนะ ตามเสียงส่วนมากแล้วกันนะครับ ก็มีหลายท่านอยากจะให้รีวิวอินซากี้ด้วยนะครับผมคือเล่นนักเตะเก่งๆมาเยอะแล้วห้าดาวค่าพลังตันร้อยตันร้อยตันร้อยมาดูอินซากี้สี่ดาวบ้างครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่เป็นอินซากี้ที่เราได้ชดเชยจาก PES สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ใครมีอินซากี้ไอคอนเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นร่างมิลานเนาะค่าพลังสวยๆร่างมิลานอะไรพวกนี้นะ แต่จริงๆ ตามรูปโปรไฟล์มันจะเป็นอินซากี้ร่าง Legend Player ของเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็นการ์ดสีทองการ์ดสีเหลืองนะเอออันนั้นนะก็เป็นสี่ดาวเหมือนกันนะครับผมก็เทียบเคียงกันก็เป็นน่าจะเป็นร่างเดียวกันนั่นแหละนะเออความสามารถอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะมาดูแนวทางการอัพนะครับผมคือต้องบอกว่าข้อดีของอินซากี้ตัวนี้เนี่ยคือใช้ตัวอัพใช้การ์ดอัพน้อยมากนะครับไม่เปลืองเลยนะฮะใช้ หมื่น point เนี่ยก็ สอง ชิ้นนะครับแล้วก็ สี่พัน point สอง ชิ้นก็ได้แล้วนะครับผมจะได้ progression point มาทั้งหมด ยี่สิบสอง point นะครับแนวทางการอัพนะครับก็จริงๆตัว Legendary ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีค่าทีม play style สเปะสปะมากนะครับดูฮะหกสิบ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้า สามสิบห้า มันไม่ใช่ตัว Epic ตัวใหม่ๆนะครับผมที่มีค่าทีม เก้าสิบ เก้าสิบ ทุกอย่างนะครับผมอันนี้เป็นตัวเก่านะนี่คือข้อเสียเลยนะครับคือสายสะสมอย่างเดียวเลยนะครับดูคลิปให้จบก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะตัดสินใจแลกนะครับผมทำตันรวมโบนัสได้สูงสุด เก้าสิบสี่ นะกด auto นำทางไปก่อนนะครับแต่ว่าผมจะปรับเล็กน้อยนะครับผมอ่าถ้ายังไม่รวมโบนัสก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับดูข้างในนิดนึงนะดูไส้ในนิดนึงนะครับอะไรปรับได้หรือเปล่าอะไรที่ปิ่มปิ่มหรือเปล่าครับ speed แปดสิบ speed ต้น แปดสิบ อ่า kicking power เจ็ดสิบเก้า jump เจ็ดสิบเก้า นะครับมี สอง อย่างที่เราจะสามารถเปลี่ยนจากสีส้มให้เป็นสีเขียวอ่อนได้นะครับคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเพิ่มเตะแรงเป็นอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าครับผมเป็นสเกลสีเขียวนะครับหรือว่าจะเอาจัมมา ถ้าจะลดนะครับต้องไปลดที่ dribbling นะครับผมจาก สี่ เหลือ สอง นะครับเราจะได้ point คืนมา สอง point นะครับทีนี้คุณก็เลือกนะ ว่าจะเอา point ที่ได้มาเนี่ยไปอัพ lower body strength นะครับไปเพิ่ม kicking power นะครับหรือว่า aerial strength นะครับเพิ่มจัมกันแน่นะครับส่วนตัวผมจะเลือก lower body strength นะครับผมจาก สี่ เป็น ห้า kicking power จาก เจ็ดสิบเก้า สีส้มก็จะเป็น แปดสิบ สีเขียวอ่อนนั่นเองนะครับเลือกเอาฮะว่าจะเอา lower body strength นะครับหรือว่า aerial strength นะครับใช้ สอง point เหมือนกันนะครับผมจะเลือกที่ lower body strength นะครับผมอ่าจะเพิ่มเป็นอีกสเกลหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอินซากี้เนี่ยไม่ได้เด่นเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลอยู่แล้วนะครับเราไปลด dribbling ก็แทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรเลยก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับผม overall rating ได้ ที่ เก้าสิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ ได้ max สูงสุด เก้าสิบสี่ นะครับ ตัว Legendary ตัวเก่าๆ โดยเฉพาะตัวกองหน้าแบบนี้ไม่เหมาะที่จะไปอัพค่าทีมนะครับ ให้ตัวอื่นแบกดีกว่า ให้ตัวเวอร์ชันใหม่ๆที่มีค่าทีม เก้าสิบ แบกดีกว่านะครับ นี่เป็นอิตาลีปี สองพันสาม อย่างที่บอกไปนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีแต่รูปโปรไฟล์เป็น สามสิบสาม ปีในปี สองพันหก นั่นเองนะครับ playing style จะเป็น goal poacher นะครับผม เป็นกองหน้าธรรมชาติ มาดูรายละเอียดค่าพลังข้างในนิดนึงฮะ เกมรุก แปดสิบแปด จุดเด่นของอินซากี้คือเกมรุกนะ แต่ก็เด่นได้แค่นี้นะสำหรับร่างนี้ แปดสิบแปด นะครับ ball control dribbling tight possession เราเหลือที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ จบสกอร์ได้ที่ แปดสิบหก นะครับผมลูกโหม่ง แปดสิบสาม ลูกโค้ง พอได้นิดนึงนะ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อย่าลืมนะนี่เป็นเกรดนักเตะระดับ สี่ ดาวนะครับ แต่ใช้ ห้าพัน point เท่ากันนะ ถ้าใจไม่รักนี่คือน่าจะไม่แลกกัน <laughs> speed แปดสิบเอ็ด speed ต้น แปดสิบ นะครับ ยิงแรง kicking power เราได้มันเป็น แปดสิบ นะ แต่จัมเราเหลืออยู่ที่เออเราได้ เจ็ดสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ balance ทรงตัว เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ stamina ความอึด แปดสิบสอง นะครับ เท้าหลักคือเท้าขวา การใช้เท้าซ้าย regularly ใช้เป็นปกติเลยนะฮะ ใช้ด้วยความคล่องแคล่วนะครับผม แต่ความแม่นยำสามเต็มสี่ high นะครับ skill มี สิบ skill เด้อมี skill บวก heading นะครับ มี skill ยิงไกลอย่าง long range shooting rising shot มี acrobatic finishing นะครับ จบสกอร์ท่ายากๆท่าเต้นกุ้ง <laughs> ไม่เกี่ยว ลูกตอกส้น heel trick first time shot จังหวะเดียวนะครับ one touch pass skill ทำชิ่งด้วย outside curler ยิงปั่นก้อยยิงจุดโทษก็มีนะครับ และที่สำคัญคือจุดขายคือ super sub คูณ สอง นะจ๊ะ <laughs> จริงๆต้องเป็น super sub คูณ สอง นะ เออ น่าจะต้องเป็นแบบ super rare sub นะ super super rare sub super sub ธรรมดาอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ แต่ไม่มี skill ล้ำหน้านะฮะ บางคนอาจจะตั้งฉายาให้เขาว่าเป็นเทพล้ำหน้านะครับ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ประตูนะครับ ไม่รู้ว่าจังหวะนั้นเนี่ยจะล้ำหน้าอยู่หรือเปล่านะครับ คือยิงไปก่อนนะคือขอให้ได้ยิงไว้ก่อนนะครับ ผมจะอยู่คุยกับประตูอยู่ก็ต้องยิงไว้ก่อนนะครับ ตูมลูกนี้เป็นไงล่ะ stunning อย่าไปเล่นแบบคาดหวังอะไรมากนะครับ เล่นนักเตะแบบนี้เล่นปล่อยตามธรรมชาติไปเลยฮะ อย่าไปคิดว่านักเตะคนนี้จะยิงแรงจะเลี้ยงบอลเก่งจะมีความเร็วจะมีความแข็งแกร่งเล่นไปตามปกติเล่นตามธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยว super sub หรือว่าเดี๋ยวความสามารถของเขาจะออกมาเองนะครับ แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดอินซากี้เกิดช้ากว่านี้สัก สิบ ปีนะครับ
Into space.
น่าจะไม่ค่อยดังนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยคือโอ้เทคโนโลยีในการเช็คเรื่องของล้ำหน้ามี วี เอ อาร์ มีนู่นนี่นั่นนะครับผมถ้าเกิดช้าในยุคนี้นะครับ ผมว่าไม่ค่อยดังหรอกนะเกิดไม่เกิดหรอกนะครับ คือในยุคนั้นมันอาจจะเป็นคนมองอยู่นะครับ คือขอให้เข้าไปยิงไว้ก่อนนะไม่ว่าจะด้วยวิธีทางไหนนะครับ ก็ยิงประตูไว้ก่อนนะครับ ขอจังๆสักครั้งหนึ่งดินี่ฉายาเมื่อก่อนนี่ผมตั้งให้เขานะ ดูจังหวะนี้นะครับ ไปแล้วยกมือขอก็ให้สิครับหนึ่งครั้งแล้วนะ <laughs> ล้ำหน้าไปแล้วหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวมีอีกหลายจังหวะนะครับ ล้ำหน้าอีกหนึ่ง <laughs> อันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับ อันนี้มันมันเป็นอัตโนมัติมันเป็นจริง ๆ แบบนั้นนะครับ แล้วลูกนี้หลุดไปก็ล้ำอีกหนึ่ง <laughs> แมตช์เดียวล้ำหน้าติดต่อกันสามช็อตแต่โอ้งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนกันเออมันไม่ได้ตั้งใจนะบางที แล้วคุณเชื่อหรือเปล่านะครับแมตช์นี้เนี่ยล้ำหน้ารัวๆจนคู่แข่งบอกทนไม่ไหวเลยเว้ยล้ำอยู่นั่นแหละล้ำอยู่นั่นแหละเทพล้ำหน้าจ๋ากดหนีไปเลยนะครับทั้งๆที่สกอร์ยังเสมอกันอยู่นะเขากดออกไปเลยครับโอ้จังหวะที่อินซากี้ล้ำหน้ารัวๆเนี่ยเขากดออกไปเลยผมก็งงเหมือนกันนะคาน้ำตาเล็ดเลยฮะข้าวแทบพุ่งอะบางที <laughs> เออล้ำรัวๆแมตช์ไหนล้ำก็ล้ำรัวๆผมไม่ได้แกล้งเขานะคืออาจจะเป็นเพราะว่าทีมคู่แข่งเขาเอ่อตั้งกับดักล้ำหน้าไว้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนแต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ประตูนะครับนั่นคือเพชฌฆาตกองหน้าโดยขนาดแท้แบบคลาสสิกเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอทุกวิถีทางฮะแต่จังหวะนี้เลี้ยงลายดีนะครับดูฮะจะส่งจะไหลจะแทงให้อินซากิดูดีๆด้วยครับเดี๋ยวล้ำหน้าไม่ล้ำตุ้มสิครับถ้าไม่ล้ำก็ตุ้มสิเท้าซ้ายก็ยิงได้นะจ้าเออ เอาละครับได้เวลาเปิดคอนเสิร์ตน้อยเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกแปดปีได้หรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอกมาอีกแล้วยกมือขออีกแล้วครับจัดให้โคกลูกนี้ คือฉายาโดดเป็นกุ้งเนี่ยเนื่องจากว่าคือคนไทยตั้งให้นะครับคืออาจจะไม่ใช่สากลอะไรเท่าไหร่นะครับผมเป็นเป็นเรื่องที่เขามักจะล้มนะล้มง่ายนะครับผมคือโดนกระแทกนิดหน่อยนะฮะจะล้มเลยเพื่อเรียกเอาจุดโทษเรียกเอาฟาวอะไรประมาณนั้นนะครับว่ากันตามตรงเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าเออโดนแซะหน่อยนิดนึงนิดนึงกระโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดแบบล้มฟาวล้มฟาวไปแล้วไปเป็นกุ้งเลยนะครับคืออย่างที่บอกอะถ้าเกิดอินซากี้เกิดช้าอีกสักสิบปีเนี่ยโดน วี เอ อาร์ จับฟาวบ่อยแน่นอนนะครับแล้วไม่ได้เกิดแน่นอนนะ <laughs> โดนใบเหลืองใบแดงตลอดอะโอ้แกล้งล้มแกล้งล้มอะไรประมาณนั้นนะครับคือจะทำทุกช็อตทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ประตูนะครับทักษะของเขาอาจจะมีไม่เยอะนะครับผมเรื่องของการเลี้ยงบอลเรื่องของเทคนิคแพรวพราวนู่นนี่นั่นอินซากี้มีน้อยนะครับผมแต่ความทุ่มเทหรือการทำหน้าที่ของเขาตามที่เขาได้รับมอบหมายมานั่นก็คือทำประตูนะครับทำทุกวิถีทางโค้ชสมัยก่อนชอบนักเตะแบบนี้นะครับแต่สมัยนี้เนี่ยคือด้วยเทคนิคฟุตบอลด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดยากนะนักเตะประมาณนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นนักเตะสไตล์อินซากี้อีกนะในอนาคตนะครับดูนี่ดูจังหวะนี้ครับแตะด้วยขวาแล้วยิงส่วนเรื่องความสามารถในเกมนะครับไม่ได้ขี้เหร่มากนักนะครับอย่างที่ผมบอกไปคุณเล่นไปตามปกติเลยนะครับอย่าไปคิดว่าเขาเป็นสี่ดาวนะครับหลุดอีกแล้วแล้ว บอลติดเท้าไปนิดนึงฮะ คิดว่าเราเล่นนักเตะเท่าเทียมกันนะครับอย่าไปคิดว่าโอ้โหค่าพลังไม่สวยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับอย่าไปคิดครับผมเล่นไปตามปกติเลยฮะอย่าไปกลัวว่าเขาจะยิงไม่เข้าเขาก็ยิงได้ อย่าไปคิดว่าเกรงใจนะไม่กล้าส่งให้นะค่าพลังไม่สูงไม่สวยนะครับผมคือไหนๆคุณจับเขาลงทีมแล้วคุณต้องไว้วางใจเขาถูกก็เปล่านี่โยกไปอุ้ยเหลี่ยมไม่ดีเหลี่ยมไม่ดีแต่ถ้าจะให้เด็ดๆเลยนะครับลงเป็นตัวสำรองดีกว่านะครับคือเกมภาคเก่าเนี่ยตัวอินซากี้ที่เป็นร่างมิลานนี่คือลงมา super sub super sub เป็นทีเด็ดได้บ่อยมากนะครับก่อนที่ฮาแลนด์จะเกิดนะครับก่อนที่ฮาแลนด์จะเกิดในเกมนี้นะฮะก่อนที่ฮาแลนด์จะเอ่อแบบมีค่าพลังสูงๆสวยๆนะครับฮาแลนด์เนี่ยมี super sub มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะอินซากี้นี่เลยครับเป็นหมายเลขหนึ่ง super sub นะฮะก่อนที่จะโดนฮาแลนด์โค่นนะ <laughs> เออแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าฮาแลนด์ไม่มี super sub อีกต่อไปเนี่ยผมว่าอินซากี้ถ้าเกิดมีร่างมิลานค่าพลังสวยๆเนี่ยน่าจะเก่งอันนี้คืออีลูกล้ำหน้านะครับหม่งเข้าประตูไปแต่ว่าล้ำหน้านะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่ได้บิ้วอารมณ์ให้ทุกคนไปแลกอินซากี้เพราะว่าเออเป็นตัวชอบของผมนะฮะอย่าอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับคือแค่พยายามพูดในหลายๆมุมมองนะครับผมที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับผมตูมอีกทีจากเส้นประตูอ่ะโอ้ยคืออย่างที่ผมเคยพูดเสมอนะครับว่าการเล่นเกมนี้เนี่ยทุกคนไม่ได้เล่นแล้วคิดเหมือนกันเสมอนะครับว่าจะต้องชนะจะต้องมีค่าพลังสวยๆอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็เก็บสะสมนักเตะอะไรวันนี้นะยิ่งถ้าเป็น eFootball Point เนี่ยมันมีหมดอายุด้วยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณไม่แลกเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมเพราะฉะนั้นดูกำหนดวันหมดอายุของ eFootball Point แต่ละก้อนด้วยนะครับทุกวันนี้มันไม่แจ้งเตือนด้วยนะมันไม่เด้งเตือนว่าเออกำลังจะหมดกำลังจะหมดเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนยังแจ้งเตือนนะครับทุกวันนี้ต้องกดเข้าไปดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังมี point เหลือเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แลกพวกโอลิเวอร์คานพอลสโคนะครับเดมิเคลิสเนี่ยถ้าเอาตามความเก่งนะฮะก็พวกนั้นห้าดาวอยู่แล้วนะครับเป็น legendary ห้าดาวอยู่แล้วคุณไปแลกพวกนั้นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณมีแต้มเหลือจะแบ่งปันใจให้กับนักกุ้งสักน้อยนิดเนี่ยก็ยังดีนะฮะเก็บสะสมในทีมไว้อย่างน้อยๆเนี่ยเล่นในสักหนึ่งปีนะครับผมก่อนหมดสัญญาว่ากันใหม่ในเกมภาคหน้านะครับจะมีการ์ดใหม่นะครับหรือว่ากันใหม่ว่าเออจะมี Epic Italy ของอินซากี้หรือเปล่านะครับหรือจะเล่นหนักๆไปที่อินซากี้มิลานหรือเปล่านี่นี่ผมดูผมดูผมจริงๆร่างนี้จะใส่เบอร์สิบแปดแต่ผมใส่เบอร์เก้านะครับเก้าคูณสอง สิบแปดนี่ไหลมาอีกแล้วครับเปิดมงก็ได้นะจ๊ะมี skill มง heading อย่าประมาทนะครับโคกเข้าให้เอาเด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 ้ เผลอคือเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะครับนักเตะพวกนี้มักจะทำผลงานได้ดีนะฮะ แล้วยิงประตูได้เยอะนะครับ บางคนเห็นผมใช้อินซากี้เป็นหน้าเป้านี่เกิดความประมาทกันทันทีนะเอออย่าประมาทผมนะครับ นี่เราเอามาล่อไงเป็นตัวล่อคู่แข่งก็ได้นะครับคู่แข่งเห็นโอ้เอาอินซากี้สี่ดาวลงมาโอ้มันหยามเราชัดๆนะครับเมจะปล่อยให้เรายิงหรือกระไรชัยนะฮะแต่ว่าอย่าประมาทผมนะจ้าหลุดมาอีกแล้วตูมก็ไว้เป็นไงล่ะลูกนี้อย่างเหนือเลยวิ่งแซงได้แล้วยิงหืมจุดเด่นของอินซากี้อยู่แล้วนะครับในการหาช่องแล้วก็การจบสกอร์นะครับถึงแม้ว่าค่าพลังมันอาจจะไม่ได้เก้าสิบบวกนะครับเรื่องของค่าพลังไส้ในเนี่ยแต่ว่าเออสายสะสมหรือว่าสายชอบนะครับก็จัดมาหน่อยนะฮะใครมีแต้มเหลือนะครับผมก็แบ่งปันใจให้พี่แกให้น้าแกหน่อยนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยคือแลกอยู่แล้วนะครับผมเก็บไว้แน่นอนนะครับผมฟิลิปโปอินซากี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแอดมินฟุกเหมือนเดิมนะครับที่รวบรวมประวัติมาให้นะครับและไปค้นสืบมาว่าเอออินซากี้ร่างนี้จริงๆรูปโปรไฟล์มันคือ สองพันหก นั่นเองนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับนักกุ้งสุด ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเ
The past is where it stays,
พื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
Great hit!
I thought I would never be fine.
It's out of play, and it is a Has been indicated.
I strive just to say I'm alright.
Oh, what a ball he's in here!
And for the first time in a long time, I'm alright.
Oh, well, that happened then. How many more chances can they realistically expect now?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Shot a goal!
But all will be okay.